วันนี้นะครับ เราจะมาดูเชฟตำนานนะครับ วันนี้ครับวันเกิดของเชฟตำนานนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรให้เรากินครับวันนี้โชว์ฝีมือนะครับ คอยติดตามนะครับ เอาเชฟ
อ้าวมาไง
วันนี้ทำอะไรกินครับ
โอ้ยวันนี้มีเยอะเลยนี่เดี๋ยวเชฟเรืองจะก้อย้วัวชาโลเล่
โอ อ๋อครับ
แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะมี
อะไรครับ
ส้มตำหมึกสายครับ
อ๋อ
นี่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 ยังไม่ได้ลวกเลย
ครับ
เดี๋ยวลวกแบบเน้นๆกรอบๆมีสูตรกรอบไหมนะคอยดูนะ
ใช่แล้วครับ
มีสูตรกรอบด้วยแล้วก็
ไม่ต้องใช้แป้งใช่ไหมครับ
ใส่ส้มตำแบบตำโจ๊ะโจ๊ะไม่ไม่เอาแจ๊ะแจ๊ะ
เอาเจ๊เจ๊ครับอ๋อได้ครับได้ครับ
มาดูนะครับคอยติดตามนะครับ
เออ พี่อยู่นิ่งๆดิ
เด้าตาม
วันนี้ครับ เชฟตำนานจะลงไปแล้วนะครับ
นี่น้ำเดือดดีเลยน้ำเดือดดีมากเลย ไอ
อืม
โอ้ซับ เสียงซับคือยังก็งานบุญนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ถ้าน้ำเดือดปั๊บมันจะออกเด้งแบบนี้แหละ
ได้ที่แล้วครับใช่ไหมครับที่ตำนานครับ
ได้แล้วครับสุกได้ที่แล้วครับ
อ๋อครับ
นี่ครับสูตรกรอบของเราก็คือตรงนี้ครับต้องน็อกน้ำแข็งทันที ลม
อืม
น็อกไปเลยนะครับน็อกไปเลย
น็อกมันไปโดนอะไรน็อกครับ
ทดสอบครับสอบสั้นครับ
อ๋อครับ
เอาละครับก็จะมาเริ่มตำ ตำพริกก่อนนะครับตำ ส้มตำป่านรกแตก ตำหมึกสายครับใส่กระเทียม ใส่สองพริกนะครับใส่พริกสดกับพริกแห้งครับโอ้ รับรองแจ๊ะแจ๊ะแน่นอน มีใครไม่กินเผ็ดไหมเนี่ย ร้องอ่ะร้องอ่ะ ถึงกับร้องขอชีวิตอ่ะ
มันจะเผ็ดแค่ไหนเชียว
นี่ คอยดูด้วยเอ็ม โจ๊ะโจ๊ะ
เอาให้น้ำตาไหลเลย
ใช่ครับใช่ ดอกนี้ที่ใฝ่ฝัน
พี่ต้องซื้อนั้นมาด้วย
มา
มีปลีมาใส่
ทีปีก็ใส่ส้มตำด้วยเหรอ
ใส่ครับผมบอกได้เลย มีปลีแล้วก็ใส่ นี้ขิง ขิงเป็นนี้นั่นแหละ ขิงบ้าน
ยิ่งตำยิ่งละเอียดจะยิ่งเผ็ดมากนะ เทศน้อยครับ เกิดที่นี่อร่อยมาก บลบ ถ้าส้มตำนี่ไม่มีมะเขือเทศนี่ กดเอานะครับตำไม่ได้นะครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
เรียนใส่ตานะครับ
ใช่ รอแป๊บแป๊บมันยังไม่ มา
เผ็ดเจ๊ะๆแน่นอน
เอ็มนะฮะทำอะไรเนี่ยพีเอ็มโอ
กำลังจัดการหมึกสายครับ จะไปตำนรกครับ
ใช่ครับตำนรก
ตำนรกหมึกสาย
จำนรก
ตำนรกแต่ครกไม่แตกนะ
ใช่
น่าจะได้ต้องมากินพรุ่งนี้นะตอนเย็นนะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ เปล่า อร่อยแน่นอนครับ
เผ็ดตายไม่เอาเรื่องครับ
ผิดตายไม่เอาเรื่องเชฟตำนานบอกครับ
เมนูนี้ขอบอกเลยว่า
หมึกสดๆครับจากตลาดครับ
ปลาร้าครับ ว้าว
อร่อยแน่นอน
ต้องเยอะหน่อย
อร่อยแน่นอนครับ ทีเด็ดครับ
น้ำปลาครับ
โอ้โห
ตาลครับ
หอมแน่นอนใบมะกรูดแห้งๆซับละเอียดละเอียดหน่อย
ผงนัวนะครับ
ต้องเข้ากับเนื้อปลา
ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
นี่เป็นสูตรลับเหรอครับ
สูตรลับสูตรลับสูตรลับ
สูตรลับเราบอก เอฟ ซี ได้ไหม
เอาอย่าง
เชฟตำนานครับทำไมมันหอมจังครับ
ทำไมนะครับหอม มะนาวครับ
โอ้โห
สูตรเด็ดมากนะเอ็มอันนี้ผม ไม่อยากเปิดร้านส้มตำนะ
มันน่ากินมากเลยครับเชฟครับ
สุดยอดสุดยอดอยู่แล้ว
โอ้โห ผมว่าตูดระทวยแน่ครับวันนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับ ชุบ
ใส่ร้ายบดี
มันเป็นยังครับเป็นไร
ชุบ
ใส่ร้ายเข้มร้าย
มีอะไรบ้างครับเชฟตำนานครับเนี่ยครับ
มีใส่หน่อไม้ครับกับผักอ่าผักชีฝรั่งครับ
อ๋อ
ใส่ไปก่อนนะครับใช่ครับ
เพิ่มความหอมใช่ไหมครับ อืม
ต่อไปจะใส่เส้นนะครับ
ครับเส้น
หัวหัวไหมกัน
น้ำลายแตกเลยนะขนาดต้องบนเส้นได้เลย
ครกเต็มอายะครับ จะใส่ไปบางส่วนกันนะ เราจะเดี๋ยวจะเอาไปคนในหม้ออีกตัวนะ
เอาไว้ ให้มันได้นัวๆหน่อยพี่
เดี๋ยวจะคนให้นัวอยู่
อืม
โอ้ชิมเส้นดิ
ชิมตอนนี้
คน
อีกครับ
อืม
ยืนน้ำมูลเนี่ยเราคนแบบ
จืดจางเลยได้เติมตอนนี้
นี่มันเข้าเนื้อ
จืดไหม จืดไหม
โอเคครับโอเค
โอเคแล้วใช่ไหม
เผ็ด
ได้อยู่ครับ
ซิมปักซิม ไหลเวลาแล้ว
โอเคจะมาคนในนี้นะ
เอฟ ซี ว่าเผ็ดเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะรู้
ชึบ
อืม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
อ๋อไว้ใส่ทีหลังนะ
ใช่เอาทับ
อืม โอ้โหพี่
ไม่ต้องห่วงฉันนะครับ รสชาติไม่ต้องห่วงฉันนะครับ มีกี่รอบ อ่าผมจะใส่ถาดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตามแล้วโคตรนรกนะครับ
สีสันน่ากินมากเลยครับเชฟครับ โอ้โห
โอ้
ต้องใส่พริกไปนำมันจังเด็ด
อืม หน้ามันอยู่ข้างล่าง
อืม
มาเด้อมาเด้อ
เป็นไงพี่เอ็มเป็นไงส้มตำเชฟตำนาน
จะไงนะนี่ครับ
โอ้
แซ่บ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 นัว
ดูนะครับ หมึกนะครับหมึกตัวใหญ่ๆนี่ครับ อืม
ผักกินผักด้วย
ครับ อืม
บดมาชิม
จะไงนะ
โอ้ยตรงนี้ดิ ต้องเอาน้ำปลาแดกเลยครับ
ตักน้ำเลยเนาะ
ตักน้ำมันด้วยครับรสชาติอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ อืม น้ำลายแตกไหมครับ นี่นะครับสองเมนูครับวันนี้ กินกัน แซ่บๆมากครับ เริ่มแสบขอบปากแล้ว อร่อยมากครับ นี่เชฟพี่เรืองจัดก้อยงัวให้นะครับ ชิมโชว์คำใหญ่
เลิกชิมแล้วนะ อุตส่าห์เป็นธรรมชาติเลย
นี่ครับ โอ้เด็ดมาก
แน่นเลยวะ
รสชาติพอดีครับ
สดทีละสองขั้นแล้วก็สอน ว้าย
ไม่พูดไปจ้า
อืม
เต็มปาก สำหรับ อี พี นี้พวกเราก็จะขอ จากไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราติดตาม อี พี หน้านะครับว่าพวกเราจะทำสรรหาอะไรกินอีก เพราะว่าทีมงานเราสรรหากินอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทีมงาน ตำนานอาหารป่านะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยครับ
ลาไปก่อนครับ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ไปนะ
สวัสดีครับ
ครับ